I don't believe in love, hey, hey. If I want something, I got it, hey, hey. Oh, baby.
ช้างศึก U23 ชุดลุยดูไบคัพจะไม่มีจู๊ดเบลและเอริคคาล จังหวะสับศอกนักเตะไทยลีก 3 ดังไกลถึงเวียดนาม สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวฟุตบอลทั้งเอเชียและอาเซียนมาให้รับชมกันครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามากันที่ข่าวที่ 1 เลยครับ ประเทศไทยจะไม่มีจู๊ดเบลและเอริคคาลสำหรับลุยดูไบคัพ 2022 โดยเอริคคาลนะครับเกิดในสวีเดน และเล่นแบ็กซ้ายให้กับสโมสร AGF ของเดนมาร์กซุปเปอร์ลิกา ส่วนจู๊ดเบลนะครับเกิดในอังกฤษและเคยเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษ ในรุ่นอายุไม่เกิน 18 และรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีนะครับ และหลังจากที่ชาวอาเซียนได้ทราบถึงข่าวนี้มาฟังคอมเมนต์กันครับ โดยเริ่มกันที่ชาวเวียดนามท่านนี้นะครับได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าสโมสรนั้นเป็นสโมสรที่ดีจริงๆในสวีเดน หวังว่าเขาจะสามารถกลับมามีส่วนร่วมกับทีมได้อีกในอนาคต เมนต่อไปครับ เขามาเล่นให้กับทีมชาติไทย ผมเชื่อว่าไม่ช้าก็เร็ว ต่อไปครับ โดยชาวกัมพูชาท่านนี้นะครับ ได้มาคอมเมนต์ไว้ว่า หนุ่มไทยสุดหล่อคนนี้ ฉันอยากเห็นเขาจัง แล้วก็มีรูปชาดิวมาให้ดูนะครับ แล้วก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์ว่า ใช่เหมือนฉันเป็นต้น แล้วก็ต้นเมนต์มาตอบนะครับ ไปนอนซะเถอะ แล้วก็มีชาวเวียดนามมาตอบอีกนะครับ ผู้หญิงหลายคนกลายเป็นผู้ชาย ผู้ชายกลายเป็นผู้หญิง ไม่รู้ว่าหล่อหรือสวย เมนต่อไปครับ ทำไมประเทศอาเซียนหลายประเทศให้สัญชาติแก่ผู้เล่นลูกครึ่งได้ง่ายนัก ประเทศสิงคโปร์ของฉันมีกฎและข้อบังคับมากมายก่อนที่จะให้หนังสือเดินทางฉบับนั้น แม้ว่าการยื่นขอสัญชาติสิงคโปร์จะถูกปฏิเสธหรือครั้งสองครั้งก่อนจะได้รับมัน ฉันประหลาดใจหลายๆประเทศที่ให้สัญชาติอย่างง่ายดายเพื่อให้ผู้เล่นสามารถเป็นตัวแทนได้ แล้วก็มีชาวฟิลิปปินส์มาตอบว่า ในประเทศฟิลิปปินส์ของฉัน กฎหมายของเราอนุญาตให้มี2สัญชาติ 1 คือโดยมรดกทางสายเลือดตราบเท่าที่พ่อแม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าพวกเขาเป็นชาวฟิลิปปินส์ แล้วก็มีชาวสิงคโปร์คนเดิมนะครับมาตอบว่า บางทีนี่อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ฟิลิปปินส์สามารถดึงดูดผู้เล่นที่เล่นในยุโรปได้อย่างง่ายดายต่างจากสิงคโปร์ที่ไม่อนุญาตให้ทำเช่นนั้น แล้วก็ชาวฟิลิปปินส์คนเดิมนะครับมาตอบว่า ใช่ในกีฬาทุกประเทศมีชาวฟิลิปปินส์จำนวนมากที่แต่งงานกับชาวต่างชาติโดยเฉพาะยุโรปและอเมริกา ดังนั้นเราจึงต้องการแมวมองที่ดีเพื่อระบุผู้เล่นที่มีสิทธิ์เหล่านั้น และไปที่เม้นต่อไปนะครับมีคนไทยมาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ผมเป็นคนไทยผมว่ามันยากมากสำหรับสองคนนี้ที่จะเข้ามาอุ่นเครื่อง เม้นต่อไปครับเป็นของชาวเวียดนามนะครับเขาได้เลือกสถานที่ที่มีโอกาสพัฒนาที่ดีในยุโรปแล้วทำไมเขาถึงต้องกลับมาเมืองไทยล่ะ เมนต่อไปครับ ตอนนี้ประเทศไทยกำลังทำในสิ่งที่ฟิลิปปินส์กำลังทำอยู่ ต่อไปเลยครับ ไม่อยากปกป้องทีมชาติไทยนะ แต่นักเตะทีมชาติไทยแกร่งพอกับนักเตะต่างชาติ นักเตะดาวรุ่งเก่งๆอีกเพียบสู้ต่อไปนะ จากอินโดนีเซีย เมนต่อไปครับเป็นของชาวเวียดนามนะครับ เป็นเรื่องปกติ ที่เกิดในสภาพแวดล้อมฟุตบอลคุณภาพสูง จะฝึกผู้เล่นที่มีทักษะสูง ต่อไปครับ ผมว่าคนนี้ไม่อยากเล่นในไทย เพราะเป้าหมายคือเล่นในทีมชาติอังกฤษ ต่อไปครับ ประเทศไทยไม่ต้องการแปลงสัญชาติ ผู้เล่นสามารถแข่งขันในเอเชีย ไม่ใช่อาเซียนอีกต่อไปสำหรับประเทศไทยนั้นมีคุณภาพมาก ต่อไปครับ คลาสไทยเวียดนามมาแรงในอาเซียน แต่ชาวอินโดนีเซียบางคนยังคงภาคภูมิใจกับผู้เล่นในท้องถิ่น และมากันที่ข่าวที่2เลยครับ ยกเลิกสัญญาทันที อิศเรศน้อยใจบุญ นักเตะไทยลีก 3 ฟันศอกใส่คู่แข่งล้มทั้งยืน ก็เกิดเหตุเช้านะครับในศึกไทยลีก 3 รอบแชมเปี้ยนลีก คู่ระหว่างมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ เจ้าถิ่นพบกับบางกอก FC หลังอิศเรศน้อยใจบุญนะครับผู้เล่นทีมเยือนหัวร้อน เดินไปฟันศอกใส่นักเตะเจ้าบ้าน จนบาดเจ็บต้องเย็บปาก24เข็ม เหตุดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ขณะที่มอนอร์ทกรุงเทพนำอยู่ 3-0 อิศเรศน้อยใจบุญ ถูกสุภสรรเรืองสุภมิตร นักเตะวัย 19 ปี เข้าสกัดขาจึงควบคุมอารมณ์ไม่อยู่เดินปรีเข้าไปฟันศอกใส่ จนสุภสรรร่วงลงไปกองกับพื้น หลังจบเกมนะครับสโมสรบางกอก FC ก็ออกแถลงการยกเลิกสัญญานักเตะนายอิศเรศน้อยใจบุญ เนื่องจากการทำความผิดร้ายแรงต่อเพื่อนร่วมอาชีพ โดยมีผลทันที ล่าสุดนะครับอิศเรศออกมาขอโทษทุกๆคนทุกฝ่ายและยอมรับผิดทุกอย่าง บอกว่าที่ทำลงไปนั้นเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบและหลังจากข่าวนี้นะครับก็เรียกว่าทางสื่อหลายสำนักของต่างประเทศเนี่ยก็ทำข่าวกันยกใหญ่เลยนะครับ โดยเฉพาะทางสื่อเวียดนามเนี่ยประโคมข่าวกันหลายสื่อเลยครับ และเรามาฟังคอมเมนต์กันเล็กๆน้อยๆนะครับว่าชาวเวียดนามเนี่ยมีความรู้สึกกันอย่างไร อย่างชาวเวียดนามท่านนี้นะครับได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า นี่คือลีกที่ดีที่สุดในอาเซียน แล้วก็มีรูปมาให้ดูนะครับเป็นรูปฟันศอกนะครับ เมนต่อไปครับ เขาคือผู้เล่นที่ดีที่สุดในเอเชีย เมนต่อไปครับ เขาขึ้นเวทีมวยได้เลยนะ อย่างเก่ง ต่อไปครับ จากบอลกลายเป็นมวยไทยซะงั้น ต่อไปครับ อย่างแรกเลย คือลูกศิษย์ของธีราทรที่เล่นสกปรกทั้งในญี่ปุ่นและไทยเลย ผิดหวังมาก ก็คนนี้นะครับน่าจะแค้นธีราทรนะครับใน การแข่งขัน AFF ครับนะครับที่ผ่านมา เมนต่อไปครับ เขาน่าจะเป็นน้องชายของธีราทรบุญมาทัน ต่อไปเลยครับ หากไทยปะทะอินโดฝ่ายไหนชนะกันนะ เมนต่อไปครับขอแขวนรองเท้าหน่อยนะจะได้ไม่เตะอีกแล้ว ก็เมนนี้นะครับชาวเวียดนามมาแซวนะครับว่าเขานะครับจะแขวนสตั๊ดนะครับ เมนต่อไปครับ ศอกได้แม่นยำมากและไปที่เมนสุดท้ายนะครับโดยชาวเวียดนามท่านนี้ได้คอมเมนต์ไว้ว่า มันน่ากลัวมาก โชคดีที่เขาไม่ตาย ครับนี่เป็น2ข่าวนะครับที่ผมนำมาเสนอในวันนี้ หากใครชอบก็กดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ